ชาวเน็ตชายประณาม สาวยิงธนูสามเหรียญทอง อันซานนักยิงธนูทีมชาติเกาหลีใต้ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่โตเกียว สองพันยี่สิบ โดยเธอนั้นมาแข่งโอลิมปิกเป็นครั้งแรก แต่สามารถคว้าไปได้ถึง สาม เหรียญทอง และยังทำคะแนนได้ถึง หกร้อยแปดสิบ แต้ม ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์โอลิมปิก แต่จากรายงานของ อี เอฟ พี ระบุว่ามีกลุ่มชาวเน็ตผู้ชายจำนวนมาก เรียกร้องให้อันซานออกมาแสดงความขอโทษคืนเหรียญทองทั้ง สาม เหรียญและออกจากการเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เพราะเธอนั้นไม่คู่ควรกับการได้รับมันเนื่องจากเธอตัดผมสั้นมาก ซึ่งพวกเขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นมีคตินิยมสิทธิสตรี โดยผู้ชายกลุ่มนี้นั้นเป็นพวกต่อต้านสิทธิสตรีอย่างรุนแรง พวกเขาจะร่วมกันแบนสินค้าหรือบริษัทห้างร้างที่แสดงจุดยืนสนับสนุนสตรีนิยม พร้อมกดดันให้ออกมาขอโทษสังคม ซึ่งหลังจากที่อันซานถูกบูลลี่อย่างหนัก กลุ่มชาวเน็ตผู้หญิงก็ลุกฮือขึ้นมาปกป้องเธอ มีการส่งข้อความให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ไปยังสมาคมกีฬายิงธนูเกาหลีใต้ และยังมีผู้หญิงที่ตัดผมสั้นร่วมกันแสดงจุดยืนสนับสนุนอันซานเป็นจำนวนมากอีกด้วย